บ๊ายบายค่ะ เอฟ ซี พูดเลย
เอาไว้ที่ค่ะ นั้น
นี่มือเนี่ยจะบังได้เหรอแดดเนี่ย
จุด ต้นเด็ดต้นเด็ดต้น
ป้าถึงโรงพยาบาลแล้ว
นั่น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 
แดดร้อนบังไว้ลูก
นั่นนั่น
อะไรเหรอ
อะไรเลย
เอาเย็น
อะไร
อ่าลูกจะไปทำอะไร ไปแล้วไปแล้ว
หยอดตู้
หยอดตู้ โอเค กลับบ้านแล้วค่ะได้ยามากิน อืมแม่พากลับบ้านแล้วนะ หลับหลับ ถึงบ้านแล้วลูก อันนี้เป็นยาที่ได้มาเดี๋ยวจะให้นางกินก่อนห้ามิลลิลิตร นะลูกยกกินเลยอ่ะค่ะโอ้ มาแม่ป้อนมา เอากินเองเขาจะกินเองค่ะ อืม อันที่สามลูก
สามตัว
เอ้ยอย่าเพิ่งบีบ
<laughs> กินเลยลูกกินเลย
อืม นี่นมกล่องเลย
โอ้ อ่า อืม โอ้เข้าทีเดียวเลยหมดแล้วนะเดี๋ยวแม่เอาลมออกให้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเหรอ โอเคอ่ะ เก่ง เก่งมากหมดแล้วลูก
เดี๋ยวเรานะ
ฮะ
เรา
ยาขม เดี๋ยวก็หายแล้ว
อม
กินนมเปล่า
มันด้วย
นมด้วย ไปไป เอฟ ซี ก่อนเลย
เอฟซีบ๊ายบายเอฟซี
ไปนอนก่อนค่ะบอกเสือ
โอลา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตื่นมาก็ทำมากินข้าวแม่ทำข้าวผัดให้กิน อร่อยไหมคะ
หน่อย นะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็จะพานางมา
ปา ดือ
ระบายสีแล้วก็เขียนเขียนเล่น
อาชี
ลูกจะเอา
อาบาบิบะ
ฮะ
อาบาบิ
เอาอะไรนะ
อาบาบิบะ
อ๋อปลาหมึก เอาปลาหมึกปะเขาพูดอย่างเงี้ย เอาปลาหมึกปะปลาหมึก
ไม่บาบิ
อ่าเอาอะไรอีกอะไรอีก
ไม่บา เอาเอ
เอาเอ เอ
เอาเอเดโด
หืม
เอโด
เอาเอต่ออ่ะ
อาชีเดมอาชีเดม
ฮะเอาสี่เหลี่ยม
อาชีเดม
อ่ะสี่เหลี่ยม
อะไรบ้า
หืม
อะไร
เอาดาว เอาดาวเดี๋ยวแม่เอาให้
บุนตา ตุนอากุนอากุน
ฮะ เอากุ้ง
เห็นไหมกุนเฮ
เอาอะไรอีก
อาบัมบะ
เอาปลา
โทรใจปะ
ฮะ
ไม่อร่อยใจ
เอาหัวใจ อีกลูก
อำกลมกลมปะ
เอาอะไรอีก
อำ กลม
ฮะ
อำกลม
เอาวงกลม เอาอะไรอีกลูก
อำทำยำปะไม่
ฮะ
อำยำ
เอาสามเหลี่ยม เอาสามเหลี่ยมเหรอ
อำมะไม่อมัน
เอาอะไรนะ
อมัน
ฮะ
อมันปะไม่อมัน
อะไรนะ
ไม่อมันหน่อยไม่อมันไม่ตามัน
เอาบอล
มัน
บอล
เห็นไหมมันเอามาอีกปะ
สีอะไรน่ะ
เห็นไหม อีทุ่ม
สีแดง
ทีนึง